มาเยี่ยมชมฟาร์มครับ อันนี้เป็นอนุบาล อนุบาล อนุบาล อนุบาลเพียบเลย เล็กแต่น้อย ทั้งสายเชิงและม้าล่อ อันนี้เป็น เมนูวันนี้เป็นหญ้าเนเปียสับ ผมข้าวเปลือกนะครับ กินอยู่อย่างนี้นะครับกินอยู่อย่างนี้ อันนี้ก็เป็น อนุบาลนะครับอนุบาล กรงอนุบาลอยู่ข้างใน อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่ง อันนี้เป็น เล้าผสมนะครับเล้าผสม มีแม่พันธุ์อยู่ประมาณ 30 ถึง 40 ตัวนะครับ แล้วก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็น เล้าผสมเหมือนกันนะครับเป็นเล้าผสมเหมือนกันข้างในนะครับ ที่เป็นปล่อยเป็นกว้างๆนะครับแล้วก็เป็น คอกอนุบาลนะครับคอกอนุบาลฝั่งนี้ก็เป็นคอกอนุบาล มีการหยอกกันด้วย นะครับ มีทั้ง ทายาท เงินล้านล้วนๆนะครับ สายที่เอามาทำนะครับเป็นทายาทเงินล้าน ข้างในก็มีนะครับข้างในก็มี ข้างในก็มีนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ ข้างในก็เป็นเราอนุบาลนะครับกรงอนุบาล ฝากติดตามด้วยนะครับ